เฮ็ดสีสันนะสิ
โอ้ย แดงจึงคึงเลยว่ะจีนี่ ปาติโท เบิ่งก้อยเด้อ ว้า ห้าปีเลิกกินดิบแต่ว่ามื้อนี้มาลองกินก้อยเบิ่ง
ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ สุขสำราญ อิ่มท้องแน่นอนมื้อนี้
มีทั้งก้อยทั้งนั่นแหละดิ
เบิ่งหน้าเชฟเฮา
ร้อนร้อนวันนี้ร้อน ฝนตกก็ยังร้อน ทำไมดิ เอาครัวเด็
มือซอยมือซอย
มือซอยมีดกับบ่อยากเข้า
ซอยหยิกๆแล้วมือซอย
สุดยอดเลยเนาะ เพียขมๆได้เนาะคือสิคักว่ะ
เอ้ยคักแล้ว ยาย อูเครื่องในป่านะอูอยู่บ่เนี่ย
มาเฮาเฮามาเบิ่งหนึ่งปลามาที่นี่
อูบ่เป็นแล้ว
เอาชวบปลาทีโท ปลานิ่นโตบักไง โอ้ยฮอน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 ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนฮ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 อน อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นพ่อค้าขายปลาเผาเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
อืมเดี๋ยวมาขายก้อยดิ
โอ้ เอาทุกอย่างซะนี่
ขายปลาเผาแล้วก็มาขายก้อยบัด ปลาเผาไปบ่รอด
ซื้อร้านซื้อยังไงก็ไอ้ขายปลาเผาอ่ะ โปรโมทลงแหน่เฮ้ย
เศร้าขายแล้วเศร้าขายแล้ว
ต้องขายแล้ว
เศร้าขายแล้ว
การแล้วปิดกิจการแล้ว
<laughs> ยังคนเส้นหลายโพดบอกเฮงเด้
คนเป็นหลายหด
<laughs> อันนี้สิเฮ็ดเมนูอย่างไรนี่
ก้อยครับผมก้อยผมคม
ก้อยขมๆเนาะ โอ้เห็นแล้ว น้ำลายไหลได้วะบ่กินก้อยมาประมาณห้าปีแล้ว
จะได้กินมื้อนี้ละ
แน่ แค่ซาซอยผักนี่ก็ฮู้เลยว่าเซียนขนาดเนาะ มันว่า แค่ทาซอยผักนี่วะ
อืม
ขาดบ่ได้คือข้าวคั่ว ตามด้วย พริกป่น โอ้ยโฆษณายาฆ่าพยาธิต้องเข้าแล้วจังสิ
แม่นบ่
แม่น เบิ่งดูคุณนะโอ้เห็นออนไลน์หลายเว้ย เฮ้ย
อูมามิ
ใส่หลายแห่งนวดดิ
ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย
เบิ่งนวดให้นี่ โอ้ ก้อยดิบ
ต้องก่อยล่าจากไหน
เลือดบ่นะไอ้ บ่คันเลยบ่
ก็คือสีสันนะสิ
โอ้ย แดงจึงหึงเลยบ่ทีนี่
มีสีสันน่ากิน
อืมเพิ่มสีสันให้มันน่ากินเนาะ
คนๆแล้วก็ซิมเบิ่ง
รสชาติเป็นไงลองมึงดู เฮ็ดเองซิมเอง เป็นไง
อืม ขาดผงนัวอยู่หน่อย
<laughs> ผลวิจัยออกมาแล้วว่ากินผงชูรสหลายหัวบาลานนะ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ถ้าเจอแต่เนี่ยกินเจ้าของ
ปลาติโท เบิ่งก้อยเด้อ
การคว้าการคว้ากะทิหันเขาทาง
อื้อ
ได้
อย่าหาพยานต้องเขาแล้วแบบนี้
โอ้รถขวางเลย
น้ำมาใส่
คือคือคือเซิงไม่ปากอ่ะ
ปลาไปออกกล้องบะ
ไม่ปากเอาก้อยมาสีแดงก้อย
ครับเดี๋ยวเนาะ
ไก่ไก่
มาที่เมืองมันบอกว่าถือได้รสชาติมันไหน ต้องที่เมือง
ห้าปีเลิกกินดิบ แต่ว่ามื้อนี้มาลองกินก้อยเบิ่ง
อร่อย
อื้อหือ
ยกโป้คือใบอันได้ไหม
พวกกินนั้น ใกล้ดีคือบากันนั้น
บอกข้าวเลยอ่ะ
เปล่าเท่าอ่ะ
อ่อนคนกินได้
เศร้าเลยเศร้าเลยเศร้าเลยเรียก
จะให้แหงห้องปะนะ
เศร้าเลยเรียกอ่อนแบบถ้าผู้อื่นไม่ได้เลี้ยง
หน้ากับยุหันเด้
ไม่ได้อ่อนเลี้ยงผู้เดียว
ปลานิ่นหนึ่งแซ่บ
เลยมีความใบพี่น้อง
จังว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้หามมาเฝ้า มันก็บ่นอนน้ำเผาแน่นอน
จำมีน้ำหวานไม่ได้เป็นหยังในขณะขนาดข่อยนานมากข่อยไปกาฬสินธุ์ข่อยนานมากเนี่ยต้องมาไม่เกี่ยวกัน
แม่เอากล้องมากว้าง
แซ่บแซ่บอร่อยมากมากเออ
ๆสุดยอด
แล้วเขากิน
ก้อยดิบก้อยดิบ
กินตำบักหุ่งหมดเนาะอีนั่นกินกันยัง
เพราะแบบว่า
เอา
พ่อสิไปเอาเอ็มร้อยเปิดไฟในรถนะนั่งลงทางนี้
บ้า
ก้อยอีกแล้ว
ต้องเราเยอะ
เอออยู่ไหนอยู่หันละ
บอวิสกี้เนี่ยบ่ วิสกี้
เอาปลาไปไปร้านยิงยังทาง มาคักปลา
กินปลาไม่จะสลัด เจ้านี่ป้อนเขากับปลา เอาปลาขาวหางใหญ่ๆน่ะให้กินบ่กิน
แก้ขม
เอาปิ้งไปให้เอาดง
แล้วก็กล่องไปคนเนี่ยไหม
มานั่งทางยายบ้านไปเลยจะได้เอากล่อง มาไหม
อืม
ย้อนเหลียวเบิ่งนี่เหรอ
ม้าดำเนี่ยตัวดำดำน่ะเจ้าเนี่ย เออเขาไปเลี้ยงรถ
ตั้งของใครไปรับ ลูกค้ามา
เลี้ยงรถมากัดคนยำมาไว้
น้ำเป็นต้า
ของอีหยังเนี่ยของที่ขาดเนี่ย
เอา
ก้อยดิบอย่างเดียวเลยมันนี่พระเอกของงาน
ของงานได้จับ
มันหอมเด้มันหอมต่างกันเด้
อย่างกันลวกเนาะ
ก้อยแซ่บแห้งมื้อนี้
ใจเนาะคนมันไม่หัวใจ
ตอนเนี้ย
มาขายผัก
เออเออชื่อปลาลงไปเล่นบ่
อืม
นางบอก
ก้อยดิบ
ไม่หนัง
เอาไม่เนี่ยกีดอันสุกขาต้นพอเราเอามาหือ
ไข่
โอ้ยไข่เอามาไม่ไข่ขาว นั่นอย่างเงี้ยไข่นี่คือ
อืม
นั่งลงนั่งลง
ไม่นอนมาบัด
นั่งลง
กินข้าวเสร็จแล้วก็ส่งน้ำผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อเป็นสิริมงคล
กินข้าวแล้วเขากับมาสงน้ำผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับชีวิตของเขานะครับผม นี่แหละครับคือประเพณีที่เราสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย